นั่งเฝ้าหน้าแชทเบิดมือเท่าคำจำได้ทุกอย่างที่แชร์ฮู้บ่ว่าเฮา take care โตบ่แพ้ไผ โพสต์เศร้าเฮาก็ทักหา อกหักมาก็พร้อมดามใจแชทโตเด้งมาบัดใด ก็ฟ้าว เปิดอ่าน
อยากสิสานความสัมพันธ์ให้ได้ไปต่อ แต่แชตของเฮานั้นน้อเธอบ่สนใจ แต่แชตคือมิดสิลี หรือเธอบ่ว่างหรือเว้ากับผู้ใด เฟซก็ on โพสต์ก็กดไลค์แต่บ่ได้ มาตอบ
จุดสีเขียว ที่เธอขึ้นออน เห็นพอสถานะทุกตอนของการเคลื่อน ไหว
ทักไปแต่โดนคือมิดสิลีหรือเธอบ่ว่างลงเปิดเฟซไว้ เสียงก็เปิดจนสุดการแจ้งเตือนก็เปิดไว้ติดดาวเฟซเธอคนใด ฮู้บ่
เจ็บกว่าอ่านบ่ตอบก็อ่อนบ่อ่านนี่ละเด้อเธอ
อยากสิแชร์โพสต์เพ้อแต่เธอคือสิบ่สนใจ
สิทักซ้ำกะย้านรำคาญสิโพสต์หวานกะจักเจ้าของเป็นไผ
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ญ้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง
ญ้อนเจ้าของมันไร้
ย้อนเจ้าของ
ตำแหน่ง
โอ้โห ไหนมีของฝากไหมคะ
ที่เธอ
ไม่น่าเป็นของฝาก
หน้ามัน
โอ้โหนี่ก็ไม่โดนแต่งหน้า
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันกำลังจะเข้าอ่ะแต่มันเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นจากน้ำ
มันเพิ่งขึ้นจากน้ำอยู่เดี๋ยว
คือเดี๋ยวคือไปไม่ถูกกับมิวสิกวิดีโอเมื่อกี้ถามจริงๆมีมนุษย์คนไหนดู
ก็มีมนุษย์หลงมาดูอยู่หลายคนอยู่นะเออ
ใช่
ไม่ทำไมถึงคือเพลงมันก็เป็นเพลงค่อนข้างเศร้านะจุดสีเขียวมันแต่คือพอดู เอ็ม วี แล้วความรู้สึกมันไม่เศร้าอ่ะ
เราไม่อยากให้มันเป็น เศร้าไปทางนั้น
อย่าใช้คำว่าเราอะค่ะ
ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ
มีมีความลับ
ทำไมคะ
ทำไม
ทำไม
ก็เปลี่ยนบท
เอาไป
เปลี่ยนบทคือยังไงยังไงตอนแรกตั้งใจว่ายังไงตอนแรก
มันยังไง
คือตอนแรกมัน
ซี อี โอ เปลี่ยนบท
เออ
คือเราไปเปลี่ยนเอาหน้างานเลย
เออยังไง
คือตอนแรกจะเอาจะเอาเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าอะไรกำลังเป็นข่าวในแต่ละอันไม่ว่าจะเป็นเจ๊หงไตหง
อ๋อ
อ่า
เขากลัวจะเป็นเรื่องของดราม่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเป็นราว
หิวน้ำหิวน้ำ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมผมผมอยากจะสรุปจริง ๆ อย่างหนึ่งอันนี้เป็นสาระจริง ๆ นะ
การมีด้วย
มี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 จริงๆคุณผู้ชมคือ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
จากบทเพลงที่ที่อาจารย์ท่านทำมาจากที่ทุกๆ คนมาเล่นมิวสิกวิดีโอเนี่ยจากผลงานที่ออกมาผมพูดได้คำเดียวเลยว่า ถ้าไม่อดอยากจริงๆเขาไม่ทำกันขนาดนี้
นี่รู้สึกว่าเขาอึ้งเขาอึ้งตั้งแต่ขุนช้างวิทยาแล้วนะ ขุนช้างนี่ก็ทุ่มทุนมาก
ทุ่มทุนมาก
ไม่ไม่คือคือ ทู ออ เนี่ยเขาจะมีมิวสิกวิดีโอมิวสิกวิดีโอที่แบบว่าคาดไม่ถึงเออเขาจะใช้ทรัพยากรของของของเขาเอง
ไอไอมิวสิกวิดีโอ
วี ดี เอ วี
มิวสิกวิดีโอที่คาดไม่ถึง
ขอขอขอเสียงทีขอเสียงทีขอเสียงที
ลูบหัวหน่อยลูบหัวมันหน่อยมันมันน่าสงสารมากเลย
มันทะลึ่ง
หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำหิวน้
ก็ไม่รู้เขาบอกให้ลูบหัวนั่งลูบหัวหนูก็ไม่
แล้วก็นั่งฉีดน้ำมันอยู่นั่นแหละ
ก็น้องเขาร้องไงเออต้องตอบเขาหน่อย
ไก่ มันก็ต้องฉีดน้ำไหม
อ๋อ ให้น้ำไก่
ให้น้ำไก่
รูปซะแฉะเลยนะเป็นไงล่ะ
อ่ะอาจารย์ผมผมถามนิดนึงนะอาจารย์อาจารย์เข้มถ้ามีไก่อยู่ตัวเนี่ยอาจารย์ตื่นเช้ามาอาจารย์จะทำอะไรกับไก่ครับ
ำล้างหน้าไก่
มันคืออะไรอ่ะ
ก็ทำแบบคิมมี่ทำแล้ว
เอ้าตอนเช้ามาตื่นมาไก่มันหน้าตามันไม่สดชื่น
คนเราเรายังต้องล้างเลยเออ
ไม่เคยเลี้ยงไก่ไม่รู้
อ๋อเหรอ
เออ
มึงจะขยี้
ต้องให้ทำให้ดูไหม เดี๋ยวเจ๊จะทำให้ดู
ผมถามท่านอาจารย์จริงๆแล้วทุกคนที่ที่มารวมตัวกันเนี่ยเพราะเพราะเพราะอาจารย์
เป็นเพื่อนๆน้องๆเชื่อไหมครับว่า
นั่นน้องเหรออาจารย์
มันนึกว่าอาจารย์บูชาไว้ในบ้าน
เป็นของแรง
อ๋อเลยอาจารย์ครับตอนเวลาเครื่องเส้นนี่เขากินเครื่องดำหรือเครื่องแดงครับอาจารย์
จริงๆมันจะเป็นช่วงถ้าข้างขึ้นถ้าข้างขึ้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเครื่อง
ของใครก็ไม่รู้เลย
ออกแดงๆนิดนึงอ่าเขาจะชอบแดงๆแต่ว่าถ้าข้างแรมปุ๊บเนี่ยเราต้องหาของดำๆ
อ๋อแต่ก็ไป
อันนี้คือพี่บอลลี่
พี่บอลลี่
ปกติเขาไม่ได้ใส่ชุดนี้นะเขาจะใส่ไอ้ไอ้โจงกระเบนสีแดง
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
อันนั้นชุดเขาเรียกว่าชุดประจำตำแหน่ง
อ๋อชุดประจำตำแหน่ง
วันนี้มา
ชุดฟอร์มชุดฟอร์ม
ชุดฟอร์ม
ยูนิฟอร์ม
เลิกรายการแล้วตัวใครตัวมัน หนีไม่ทันจะเข้าสิงนี่
เป็นกุมารที่แก่ที่สุด
เดี๋ยว
อะไร
จุดสีเขียว
ใช่เออ
นักร้องอยู่นี่นักร้องอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักร้องยังแต่งหน้าไม่เสร็จ
อ๋อไม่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 เป็นไรเกรงใจ
อ๋อเราจะมาคุยเรื่องเพลง
อ๋อเออใช่ไหม
เดี๋ยวที่มาที่ไปของของคุณเบนซ์ก่อนเออกลับมาแล้วเว้ยกลับมาแล้วได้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 
เออนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย คือตั้งแต่มานี่ไม่ได้พูดสักแอะ คือแบบพอจะพูดก็ โอ้โหแบบอยู่ที่นี่เรียบร้อยไปเลยค่ะ อยู่ที่นี่คือเรียบร้อยไปเลยใช่
เราเราเราไม่ต้องพูดเราซับหน้า
พอจะทำงาน
ไอ้นี่ก็รู้สักได้อย่างเดียวชื่ออะไรนะ
ชื่อเบนซ์ค่ะ
เบนซ์เพลงนี้เขียนเองไหมครับจัน
อ่าเพลงนี้ไม่ได้เขียนเองค่ะเพลงนี้เป็นเพลงของพี่เอของน้องวิค่ะใช่ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่เอเขาอยาก challenge เบนซ์คือเบนซ์เป็นคนกาญจนบุรีแต่ว่าพี่เอต้องการให้เบนซ์ร้องเพลงอีสานเพื่อ challenge ตัวเองด้วย
เปลี่ยนเด็กการให้เป็นเด็กการ
อ่าใช่
กาฬสินธุ์
งงมากแล้วก็ featuring กับพี่มินกันตพัฒน์พี่มินพินทองค่ะ
ก็ร้องกับน้องมิน
ใช่
เจ้าของเพลงลมหนาว
ลมหนาว
คือวันที่ร้องเนี่ยบอกเลยว่าไม่รู้จักพี่มินมาก่อนเลยแล้วพี่พี่โอเอเขาจับให้เบนกับพี่มินเนี่ยมาร้องคู่กันวันแรกความรู้สึกตอนนั้นคือมือไม้สั่นมากแล้วก็เกรงมากแล้วก็นอยมากหลังจากนั้น
ทำไมถึงนอย
นอยเพราะว่า
ทำไมมันเพราะงี้วะ
ไม่ใช่มันเป็นเพลงอีสานไงแล้วเบนไม่เคยร้องเพลงอีสานแบบจริงจังที่เป็นเพลงของตัวเองแล้วก็เกรงที่เจอพี่มินด้วยพี่มินเขาแบบโอ้โหระดับเขาเป็นแชมป์นักร้อง
สิบห้าสมัยนะ
ใช่ค่ะเขาแบบเขาเป็นสายหมอลำจริงๆลูกเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยเขามาเต็มแล้วเบนเป็นแบบคนภาคกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อ
ตีเราสองคนไม่ช่วยตีมันเนี่ย
ขอตีตัวเองดีกว่า
ตาย ฆ่าตัวตายไป
แล้วจบจบไปเออ
ทำไมมิวสิกวิดีโอของอาจารย์เนี่ยถึงออกเป็นโทนแบบตลกตลกดูดูเสียดสีดูอะไรอย่างนั้นทำไมไม่เหมือนมิวสิกวิดีโอคนอื่นเอออาจารย์มีแนวคิดยังไง
คือจริงๆเราอยากให้คลายเครียดมากกว่าอยากให้คลายเครียดมากกว่า
อยากให้คลายเครียดทำไมไม่ทำเพลงตลกทำไมเพลงทำเพลงเศร้า
เป็นคนชอบเพลงเศร้าไงมันอินกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้
ทำเพลงเศร้าแต่ทำ เอ็ม วี ตลก
ใช่ใช่
ไม่ไม่คิดว่ามันจะแบบ
ให้มันดู contrast กัน
อ๋อ
ก็คืออาจารย์ทำ เอ็ม วี ตัวนี้มาเพื่อต้องการให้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 คนเนี่ยเขาได้ระบายความเครียด
เรื่องเรื่องเครียดมันเยอะอยู่แล้วใช่
อ๋อ ปกติอาจารย์ระบายความเครียดบ่อยไหมครับ
บ่อย
ขอโทษจับแทน
ไปด้วยกันใช่ไหม
ไอ้นี่มันชวน
ก็ลา
ไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณเก่งกี้มากเพราะเชื่อบอกว่าเก่งกี้ในจัดรายการที่ไหนไม่เคยไม่เคยทำให้ภาพพจน์ตัวเองเสียหายเลย
ไม่เคยเสียตัวเลย
แต่ทำให้สถานีเสียหาย
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เก่งกี้แบบ หลุด character
พี่เก่งกี้เขาเป็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์นะเวลาที่เขาทำรายการทีวี
ใช่ไหม
เป็นพิธีกรเป็นดีเจคือรายการเขาเรตติ้งสูงมากเลยนะแต่ข้อเสีย
แต่คน
อยู่แป๊บหนึ่ง
กำลังจะดี
เดี๋ยวนะเราเรายังมีอีกเบรกนั่นนี่ไม่ใช่เบรกสุดท้ายในชีวิตนะมึงเล่นกันถ้าอย่างกันอย่างกันไม่มีเบรกหน้าแล้วในชาตินี้
นะคะจุดสีเขียว
เขียว
เราไปชม
จุดเสียวกันดีกว่า
ไปชม
จุดสีเขียว
จุดสีเขียวไปไปดู เอ็ม วี ระบายความเครียดของอาจารย์เขากัน
แพ้แพ้
แพ้แพ้สักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาจ้า
นั่งเฝ้าหน้าแชทเบิดมือเท่าคำจำได้ทุกอย่างที่แชร์ผู้บอกว่าเฮา take care โตบ่แพ้ ไผ โพสาวเฮากะทักหา อกหักมา กะพร้อมดามใจแชทโตเด้งมาบัดใด ก็ฟ้าว เปิดอ่าน
อยากสิสานความสัมพันธ์ให้ได้ ไปต่อ แต่แชทของเฮานั้นน้อเธอบ่สนใจ แต่แชทคือมิดสิลี หรือเธอบ่ว่างหรือเว้ากับผู้ใด เฟซก็อ่อนโพดก็กดไลค์แต่บ่ได้ มา ต่อ
จุดสีเขียว ที่เธอ ขึ้นอ่อน เห็นพอสถานะทุกตอนของการเคลื่อน ไหว
ทักไปแต่โดนคือมิดสิลีหรือเธอบ่ว่างลงเปิดเฟซไว้ เสียงก็เปิดจนสุดการแจ้งเตือนก็เปิดไว้ติดดาวเฟซเธอผู้ใด โอ้บ่
เจ็บกว่าอ่านบ่ตอบก็อ่อนบ่อ่านนี่ละเด้อเธอ
อยากสิแชร์โพดเพ้อ แต่เธอคือสิบ่สนใจ
สิทักซ้ำกะยานรำคาญสิโพสต์หวานกะจักเจ้าของเป็นไผ
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง
สิบอกว่าอกหักก็คือสิบ่ได้ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง ย้อนเจ้าของมันไร้ ตำแหน่ง จุดสีเขียว ที่เธอขึ้นอ่อน เห็นพอสถานะทุกตอนของการเคลื่อน ไหว
ทักไปแต่โดนคือมิดสิลีหรือเธอบ่ว่างลงเปิดเฟซไว้ เสียงก็เปิดจนสุดการแจ้งเตือนก็เปิดไว้ติดดาวเฟซเธอผู้ใด โอ้ บอ
มีชายผู้เกิดมารวยทรัพย์แต่อัปลักษณ์เป็นหนักหนาเป็นลูกชั่วอัปรีของมารดา เชเอิง เงินทองมีมากแต่จนรัก ถูกล้อถูกทักให้อับอายหัวล่อนกลั่นเกลี้ยงจะหวังใด แต่เป็นผู้ชายที่รักจริง เพื่อได้แอบอิงต้องแย่งต้องชิงจากใครเขา มาแต่ อนิจจาลูกที่เกิดมาเป็นของอีกชายคนที่รักเดียวไม่เคยเลี้ยวมองหรือไร คนที่หลายใจเจ้ารักมากมายทำไมแก้วตา เป็นชายผู้เกิดมาอาภัพ ต้องแบกต้องรับเป็นตัวร้ายเรื่องราวหนึ่งหญิงและสองชายเรื่องคนหลายใจได้เป็น พระเอก
พิมพิลาไลจะรู้บ้างไหมว่าข้ารักทำอกข้าหักสะบักสะบอมตรอมตรมระทมใจเขามีคนรักมากมายแล้วใหญ่หัวใจเจ้าห่วงหาหรือเจ้าต้องมนต์คาถาเวทมนต์วิชาเขาหรือไรรักรักเจ้ายังเจ้ารักคนที่มากรักเจ้ายังให้ใจรักเธอคนเดียวรู้ไหมทำไมไม่รักพี่ไม่เข้าใจ
เพื่อได้แอบอิงต้องแย่งต้องชิงจากใครเขา มาแต่ อนิจจาลูกที่เกิดมาเป็นของอีกชายคนที่รักเดียวไม่เคยเลี้ยวมองหรือ ไร คนที่หลายใจเจ้ารักมากมายทำไมแก้วตา เป็นชายผู้เกิดมาอาภัพ ต้องแบกต้องรับเป็นตัวร้ายเรื่องราวหนึ่งหญิงและสองชายเรื่องคนหลายใจ ได้เป็น พระเอก
พิมพิลาไลจะรู้บ้างไหมว่าข้ารักทำอกข้าหักสะบักสะบอมตรอมตรมระทมใจเขามีคนรักมากมายแล้วใหญ่หัวใจเจ้าห่วงหาหรือเจ้าต้องมนต์คาถาเวทมนต์วิชาเขาหรือไรรักรักเจ้ายังเจ้ารักคนที่มากรักเจ้ายังให้ใจรักเธอคนเดียวรู้ไหมทำไมไม่รักพี่ไม่เข้าใจ จิตกระชากใจ
คนที่รักเดียวตกเป็นผู้ร้ายแต่คนหลายใจ ได้เป็น พระเอก เพื่อได้แอบอิงต้องแย่งต้องชิงจากใครเขา มาแต่ อนิจจาลูกที่เกิดมาเป็นของอีกชายคนที่รักเดียวไม่เคยเลี้ยวมองหรือ ไร คนที่หลายใจเจ้ารักมากมายทำไมแก้วตา เป็นชายผู้เกิดมาอาภัพ ต้องแบกต้องรับเป็นตัวร้ายเรื่องราวหนึ่งหญิงและสองชายเรื่องคนหลายใจ ได้เป็น พระเอก